สวัสดีครับมาอยู่ในเกม Line Ranger นะครับสำหรับวันนี้ก็มารีวิวนะครับเป็นนะครับ Jessica นะครับบัสเตจันทานะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นตัว bug นะครับอีกหนึ่งตัวนะครับที่ถือว่ามีความสามารถดีมากๆนะก็ หลายทีมนะครับก็จะขาดตัวนี้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจมากๆ แต่ว่านะครับ บางคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ที่มันเป็นตัว bug นะครับในสลับนะครับ guild raid นะครับ guild war นะครับเป็นตัวไว้ตีบอสนะครับที่ถือว่าได้ผลดีมากๆอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับ ถ้าดูจากปกติมันจะไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะมันเก่งจริงนะครับสำหรับใครที่ใช้อยู่นะครับ ก็สามารถนะครับตีนะครับบอส raid นะครับสูงสุดนะครับ เท่าไหร่นะครับ ที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับ คือผมตีได้ไม่เกิน 70 นะครับ เพราะว่า ID ผมมันมี ในกิลนะครับ เยอะแล้วก็ใช้ ID ตัวเองนะครับ เป็นหลักในการโจมตีนะครับ ส่วน ID อื่นนะครับ ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับ ก็พอดีนะครับ สร้างกิลนะครับ ใช้งานเองนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ว่าตัวนี้นะครับการทำงานจะดีขนาดไหนนะครับ ก็นะครับถ้าดูจาก skill ปกตินะครับ ก็จะเป็นนะครับ ห้ามศัตรูใช้ทักษะนะครับ มีลดอัตราหลบนะครับ 30%นะครับ ลดต้านนะครับ 30%นะครับ คือถ้า skill เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ แต่ที่จริงนะครับ คือศัตรูไม่สามารถหลบต้านได้ แล้วก็ มันเหมือนเกาะเลือดนะครับลดเยอะมากนะครับ เกาะศัตรูนะครับ คือแทบจะพลังป้องกัน แทบจะไม่มีเลยนะครับ ถ้าโดนนะครับ จะมีนะครับ รูปดวงตาบนหัวนะครับ คือโดนเข้าไปแล้วก็ ถือว่าทำอะไรไม่ได้นะครับ อีกหนึ่ง skill นะครับ ก็เป็นนะครับ ยกเลิกอมตะนะครับทำ damage นะครับ 3,500%นะครับ แล้วก็ติดชะงักนะครับ คือถ้าโดน skill เข้าไปแล้วนะครับ ถ้า skill ติดนะครับ คือนะครับสามารถทำให้ศัตรูนะครับ อ่อนแอลงมาก ๆนะครับ แล้วก็ทำให้นะครับเราสามารถจัดการศัตรูได้ง่ายนะครับ ก็ถ้า ความสามารถอันนี้นะครับก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ สามารถเอาลง PVP ได้นะครับ ถ้าเกียร์ดีเอา ตี PVP ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับตัว 9 ดาวนะครับ มานะครับช่วงแรก ๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจนะครับ คือความสามารถนะครับ Last Attack นะครับ เป็นการดีมากๆนะครับ ที่ผมมีใน ID นี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะรีวิวนะครับ ก็จะเป็นพวก ตีพวกด่านต่างๆนะครับ ก็จะใช้ งานให้ดูนะครับ ว่าการทำงานนะครับดีขนาดไหนนะครับ คือเป็นตัวที่หลายทีมนะครับ ทุก ID นะครับต้องมีติดไว้หนึ่งตัวนะครับ มันเป็นตัวที่ ทำให้นะครับตัวบอสตัวอะไรนะครับ มัน ตายง่ายนะครับ เราจำเป็นจะต้องมีนะครับหนึ่งตัวนะครับ ติดทีมไว้นะครับ นี่นะครับ มันไม่ buff หน้าป้อมนะครับ เพราะว่าไม่มี skill buff นะครับ นี่นะครับ skill แรกนะครับ เป็นรูปดวงตานะครับ skill ที่2นะครับ เป็น stun นะครับ คือมันจะมีนะครับลดหลบลดต้านอะไรนะไปนะครับ แต่ความจริงนะครับนี่ครับทาราส attack นะครับ ก็ สุ่มไซส์ skill 1 2นะครับนี่ครับ คือถ้าโดน skill ไปแล้วก็มันจะตายเร็วนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะ ปล่อยทีเดียวออกมาเยอะๆเลยนะครับ คือตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ ดีมากๆนะครับ แต่มันกิวPVP นะครับ จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ถ้าโดนไปนะครับ ติดนะครับ ติดดวงตาไปนะครับ ติดใบติดอะไรไปนะครับ แต่ว่านะครับ ถ้าโดนเข้าไปนะครับ มันจะแรงขึ้นนะครับ skill เราเหมือนจะแรงขึ้นนะครับ ตรงนี้อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับ คือ ผมก็ไม่มี พวกตัวนั้นนะครับ แต่ว่านะครับ สามารถเอาไปทดสอบในด่านอื่นได้นะครับ ถ้าตีนะครับด่านปกตินะครับ มันก็จะดีนะครับ ถ้าเป็นพวกด่านยากนะครับ มีตัวนี้อยู่นะครับ มันทำให้ตีง่าย ๆนะครับ สามารถจัดการได้ง่าย ๆนะครับ ปกตินะครับ เราโจมตีนะครับ ก็จะไม่ค่อยไหวนะครับ เดี๋ยวผม จะนะครับไซส์นะครับ ตัวนิดหน่อยนะครับ คือจำเป็นนะครับ เอาตัวชนหนึ่งตัวนะครับ ตัว damage หนึ่งตัวนะครับ เอาประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีนะครับบัตเตสนะครับ ทำการ buff แล้วก็ จัดการศัตรูนะครับทำ debuff ต่อศัตรูนะครับนี่ครับ จะมีทั้ง stun นะครับ ที่ศัตรูนะครับ คือศัตรูแข็งมากนะครับ นี่นะครับ มี stun มีอะไรนะครับทำให้ศัตรูนะครับ หลบต้านน้อยลงนะครับ เพิ่มโอกาสที่เราจะโจมตีได้นะครับ นี่3ตัวนะครับ ก็มีศัตรูนะครับ เริ่มตายบ้างนะครับ แต่3ตัวมันก็ลำบากหน่อยนะครับ นี่นะครับ ใช้เวลาหน่อยนะครับ กว่าศัตรูจะตายนะครับ แต่มันลำบากจริงๆนะครับ ตัวมีน้อยนะครับ ก็จะเล่นลำบากหน่อยนะครับ แต่มันมีผลนะครับ ต้องเอาตัวมาซับหน่อยนะครับมันน้อยเกินไปนะครับ3ตัวจะให้ผ่านมันก็ด่านระดับนี้นะครับ จะลำบากไปหน่อยนะครับขอตัวนะครับ ที่เป็นตัวซับมาอีก1ตัวนะครับ เอาเอเลนไปนะครับ คือจะใช้นะครับไม่กี่ตัวเองนะครับแต่ว่านะครับ ที่จริงนะครับก็อยากได้แบบ ใส่ damage เต็มๆนะครับแต่ว่าเอาประมาณนี้ดูนะครับ คือนะครับ ถ้ามีบัสเตสนะครับในการทำงานนะครับ มันจะทำให้นะครับ ตัวอื่นๆนะครับทำงานสะดวกนะครับ นี่นะครับเอาเอเลนนะครับ จะวิ่งเข้าไปปะทะหน่อยนะครับ นี่นะครับถ้ามีรูปดวงตาบนหัวนะครับ จะทำให้ศัตรูนะครับอ่อนแอลงนะครับการโจมตีเรามันจะ โดนนะครับแล้วก็แม่นแล้วก็ damage จะหนักขึ้นนะครับ นี่ครับคือจัดการได้สบายๆนะครับนี่ครับ ความต่างนะครับความเหนือชั้นนะครับ จากที่ทำอะไรไม่ได้นะครับ แค่เพิ่มตัวชนมานิดๆนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับ ตัว damage ไฟมาอีกนิดเดียวเองนะครับ ก็เพิ่มความได้เปรียบเลยนะครับ คือมันต้องอาศัยนะครับตัวชนปะทะดีๆนะครับแล้วก็ ตัวบัสเตสนะครับคือจะรอทำนะครับ debuff นะครับ นี่ก็ใช้เวลานานเกินนะครับ คือเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ต้องมีนะครับ ถ้าลุยนะครับบัสเตสนะครับเป็น ธาตุน้ำนะครับ ที่จริงนะครับผม สามารถเอาเป็น damage ได้นะครับ แต่ลองให้ดูนะครับ จะเอาเป็น damage แล้วก็ใช้บัสเตสนะครับ ในการทำ damage ด้วยนะครับ นี่นะครับ คือทำได้นะครับถ้าไม่โดนนะครับ ถ้าไม่โดนนะครับโดน skill นิทาไปนะครับนี่ครับแรงนะครับ damage แค่2 ล้านกว่าๆนะครับนี่แต่ว่านี่ทำนะ ศัตรูนะครับแป๊บเดียวนะครับแตกนะครับคือ มันแรงนะครับ ถ้าเล่นนะครับใน ด่านนะครับที่เป็นพวกหอคอยพวกนี้นะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่เหมือนนะครับ เกียร์เล็กๆนะครับ มันจะเยอะไปนะครับ ต้องขายนิดๆนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า ทำไมมันเยอะนะครับ น่าจะเป็น นี่นะครับเดี๋ยว ลุยด่านนะแบบนี้ให้ดูนะครับ ปกตินะครับด่านแบบนี้นะครับถ้า โจมตีนะครับปกติจะไม่ตายนะครับ แต่ว่านะครับมีตัวนะครับตัว damage นะครับตัว damage จะมี2ตัวนะครับ เป็น damage ธาตุไฟนะครับ มีอัปเกรดธาตุนะครับ2ตัวนะครับ มีบักกี้นะครับแต่เกียร์นะเกียร์เป็น เกียร์คริสต์มาสนะครับจะ damage ไม่หนักนะครับบราวล็อกนะครับ เอามาใช้แค่ buff skill นะครับ buff ให้ออก skill เริ่มแรกนะครับ แล้วก็ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ตีนะครับระดับ60ไปนะครับ นี่นะครับดูนะครับ โจมตีนะการโจมตีนะครับ บัตเตสนะครับเป็นธาตุน้ำนะครับ คู่ต่อสู้ที่เจอนะครับเป็นบอสธาตุไฟนะครับนี่ครับ ผลเยอะนะครับผลเยอะนะครับ นี่ครับ เหลือเวลาเยอะนะครับคือตายเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมขอถอดดูนะครับ ก็จะได้รู้นะครับว่า มันต่างกันขนาดไหนนะครับเวลาไม่มีบัสเตสนะครับ ถอดออกนะครับแต่จะใส่นะครับตัว ไฟให้นะครับเพิ่ม damage ไปเลยนะครับถ้ามีนะครับ ตัวอะไรที่มี damage ไฟแรงๆนะครับ อาจจะ ไม่9ดาวก็ได้นะครับ เพิ่มตรงนี้ก็ได้นะครับตัวไหนดีนะครับ ตัว damage ไฟนะครับเอาแรงๆนะมันก็ไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่า ให้ตัวนี้มานะครับพอใช้ได้นะครับ จะให้ดูนะครับ damage ไฟนะครับ10แบบ4ตัวนะครับ นี่นะครับก็โจมตีได้นะครับ นี่นะครับ พอมี damage นะครับพอมี damage นะครับแต่ นี่นะครับก็โดนนิดๆนะครับ ถามว่าทำได้ไหมก็พอทำได้แต่ มันต่างนะครับคือนี่นะครับ เวลานะครับเวลาแทบจะหมดแล้วนะครับ ได้ประมาณนะครับ ประมาณนี้นะครับ40 30กว่าๆนะครับ คือทำอะไรนะครับแทบจะ อ่อนแอลงเลยนะครับเดี๋ยวผม จะโจมตีซ้ำอีกรอบนะครับ นี่นะครับเหลือ 23% นะครับ คือถ้าไม่มีตัวบัสเตสนะครับในการทำงานนะครับ ให้นะครับตัวอื่นนะครับก็จะทำ damage นะครับช้าลงเบาลงนะครับ คือปกตินะครับทุกรอบนะครับมันสามารถจัดการศัตรูได้นะครับภายในรอบเดียวนะครับ แต่นี่นะครับต้องทำซ้ำนะครับ นี่นะครับ เวลาแทบหมดนะครับ อันนี้นะครับ เราไม่มีนะครับ ไม่มีบัสเตสนะครับมันจะทำให้นะครับ ตัวอ่อนขึ้นนะครับ แต่ว่านะครับถ้าเอาตัวบั๊กมานะครับ นี่นะครับใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าการทำงานนะครับ แต่ว่าเลเวลสูงขึ้นนะครับ มาดูนะครับว่าจะมีผลขนาดไหนนะครับ ดูจังหวะการทำงานนะครับ ดูนะครับเลือดลดเร็วไหม มันทำได้ขนาดไหนนะครับ ถ้า skill ไม่ติดมันก็จะไม่ลดนะครับ skill บัสเตสนะครับ ถ้าใครมีนะครับต้องมีเกียร์ด้วยนะครับ นี่ครับแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวนะครับนี่ครับ คือผลนะครับมันต่างมากนะครับ คือมันเป็นตัวที่ถือว่านะครับทำ bug ได้ดีมากๆนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ คือมันทำให้นะครับด่านต่างๆนะมันง่ายขึ้นนะครับ นี่ตัวนะครับ ถ้าเราไม่มีบัสเตสนะครับ มันจะทำให้ตัวบอสนะครับ เราโจมตีลำบากนะครับ แต่ว่าถ้ามีนะครับ มันผลต่างมันจะเยอะนะครับ อันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้า PVP ทำได้ไหม PVP นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ แต่ตัวบัสเตสนะครับ มันไปเกินระดับที่เป็น master ขึ้นไปนะมันจะเล่นลำบากหน่อยนะครับ แต่มันพอได้นะครับ แต่มันไม่เก่งระดับที่มันจะไปแบกทีมนะครับ แต่ถ้ามัน skill แม่นนะครับ คือมันทำให้ตัวนะครับ ตัวชนแถวหน้าศัตรูนะครับ ยืนไม่ได้นะครับ แต่ต้อง skill นะครับ skill ถ้ามันโดนนะครับ แต่ว่ามันต้องมีเกียร์ดีหน่อยนะครับ อันนี้ก็นะครับถือว่านะครับมารีวิวการใช้งานแบ่งปันประสบการณ์กันนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวที่ถือว่าดีมากๆนะครับ ควรมีติดทีมไว้นะครับ ถ้าไม่ปั้น max นะครับทำได้นะครับ เอาประมาณนะครับ จะเป็น hyper ก็ได้นะครับ hyper 140ก็ได้ หรือว่าเป็น ultra 140ก็ได้มันปล่อย skill ได้แล้วก็พอนะครับ อันนี้ก็จะรีวิวประมาณนี้นะครับสำหรับ Jessica บัสเตสนะครับ เป็นตัวดีที่ดีมากๆนะครับ ควรนะครับ เวลาสุ่มไว้นะครับ ถ้ามีก็หาติดทีมแล้วก็ล็อกไว้นะครับ เดี๋ยวมันหายนะครับ อันนี้ก็มารีวิวแนะนำนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Jessica บัสเตสนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ